ผมได้กล้วยมาแล้วผมก็ได้กล้องมา ผมก็จะมาทดสอบกล้องมาทดสอบกล้วย ว่า ระบบประสาทหรือการรับรู้ของเพื่อนๆเนี่ยนะครับที่ดูผมอยู่เนี่ย มันสามารถที่จะดึงดูดความสนใจของเพื่อนๆได้ไหม ข้อที่หนึ่ง เสียง ข้อที่สองประสาทตาคือเรื่องแสง ข้อที่สามประสาทกลิ่นคือเรื่องจมูก ข้อที่สี่ การรับรสคือเลนโคเลนจ์ ข้อที่ห้า การสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ตามนัยยะของทฤษฎี ที่สามารถเป็นจริงได้คือการ ที่ใช้อัตราส่วนของระบบประสาท มากกว่า สามในห้า จึงจะสามารถทำให้เพื่อนเจื้อน หยุดดูคลิปนี้ได้ ผมก็จะมาเทสดูว่ามันจะเป็นจริงได้ไหมถ้าเป็นจริงได้ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์มาที่ใต้คอมเมนต์ว่าเพื่อนๆสามารถหยุดดูหรือดูเจียนได้มากขนาดไหนและก็ลูดฟีดหนี เราไปดูกันเลยครับสวัสดีครับเจียนจะใช้ระบบของกล้องก็คือเพื่อนจะดูแล้วเห็นเจียนด้วยตาก็คือแสง เจียนจะพูดโดยโทนเสียงระดับนี้โดยใช้พาเสียงทั้งหมดด้วยการใช้ระบบประสาทหูเพื่อนก็ฟังเสียง และเจียนจะใช้ข้อสุดท้ายคือสามในห้าดูซิว่ามันจะชนะระบบประสาทสามในห้าไหมก็คือด้วยการกลิ่นกล้วยให้ดูนะครับเจียนจะเด็ดกล้วยออกมาเรียบร้อย การดีดกล้วยออกมาเนี่ยครับจะทำให้เพื่อนเจียนเนี่ยนะครับน้ำลายหลุยได้หรือเปล่าหรือระบบประสาทของเจียนจะทำงานมุ้ยดูนะครับสวัสดีครับ การกินกล้วยนะครับสมัยก่อนเจนกลกล้วย จะลงมาเกียงชอบเพราะว่า มันทำให้การขับถ่ายดีมาก อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆสามารถกดไปให้ใครก็ได้แชร์ไปให้เพื่อนได้รู้ว่าการกินกล้วยและทฤษฎีสามในห้าจะสามารถเอาชนะ ห้าตัวของระบบประสาทคือสามในห้าที่ทำให้เพื่อนๆสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกลับมาเจอเจนชตราหรือเปล่ามาดิเคิร์ช ลองคอมเมนต์มานะครับ หมดเกลี้ยงครับสำหรับกล้วยชนิดนี้เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลกันว่า จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เจนโพสต์คลิปไปจะเป็นไปตามทฤษฎีไหม เรามาติดตามชมด้วยกันครับบริเคิร์ช